มาเลย แอร่อนวงเอกพร้อมเสกทุกคนด้วยเวทมนต์ของเธอ พลัง entertain จากรุ่นจิ๋วที่พลิ้วทุกท่วงท่า
อย่าลืมมีสอบไม่ใช่เหรอแล้วขอเข้ามาเนี่ย
โรงเรียนอะไรคุณครูอะไรที่อนุญาตให้มา
มาจากโรงเรียนเมลี่อิมมาคูเลตคอนแวนต์จังหวัดชลบุรีครับ
ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทางโรงเรียนที่คุณสนับสนุนให้เด็กเยาวชนไทยมีโอกาสได้แสดงออกในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ อาจารย์อะไรที่อนุญาตมา
มีผอครับแล้วก็คุณครูณัฐพรพรหมศิริครับ
กราบขอบพระคุณคุณครูณัฐพรพรหมศิรินะฮะ
ขอบคุณผอด้วย
กราบขอบพระคุณท่านผอนะครับ
ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณกระทรวงศึกษาธิการ โอเคยังไงฝากด้วยนะครับกลับไปไม่ต้องสอบขอเกรดเต็มเลยนะครับ เอาละแอรอนขอให้แล้ว
ขอให้แล้ว
ทำใจดี
ครับ
สู้เขาให้ได้
ครับ
กับเพลง
คิดถึงทุ่งลุยลาย ขอเสียงสาวอีสานคิดฮอดบ้านแน่แล้ว มา เฮ้เฮ้เฮ้ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมเฮ้เกิดกายบ่ได้ไหมจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อายุไกลละหัวใจไม่ห่าง อายุไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายเฮ้ทำลายใจบ่ได้ไหมวันเกรงอยู่บ้านนาป่าดอนเฮเงียบวังเวงบ่ได้เกรงผีพรายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อายุกรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว อายุกรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเองเอาฝั่งนี้เอวมาไอ้สูงไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงอ่ะอ่ะนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองไปไปนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแตกพลายไม่มีชายใดจะฟังใจยืนมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยืนมันคิดฮอดเออีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ขอบคุณครับ
จบแบบไหนนะเมื่อกี้
โอ้
จีบสูง
โอ้ยความท่าจบนี่ไม่เคยแบบธรรมดาเลยจริงๆสำหรับแอรอนนะคะ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยท่าจีบสูง
เอ แข็งแรงมาก
เฮ้ย ขึ้นมาแรกๆ มัน พอท้ายๆเขาจะขย้อนไม่ไหว มันจะไม่ทันจังหวะแต่ซุ้มเสียงของหนูมีพลังดีนะก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
สงสัยจะตีลังกาขึ้นไป <laughs> เนื้อเลยหล่นเป็นบางช่วงแต่ก็ไม่เป็นไรเอาใจช่วยแล้วกันสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ก็จะบอกว่า แม่รักลูก
โอ้รักแม่เหมือนกันค่ะ
แม่ชอบลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ลูกได้ไปต่อ
สาธุ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรมันมาสิงอยู่ในร่างลูก เพราะว่าออกมาแบบไม่ตื่นฟอ ไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นตระหนกตกใจอะไรเลยเนี่ยคือการ entertain ทำให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือการ entertain ของนักร้องไม่ได้มายืนร้องอย่างเดียวน่ารักมากลูกไปต่อนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวเจ
ค่ะน้องเอรอนนะคะวันนี้ทุกอย่างโดยรวมแล้วมีความสุขมากๆในการดูนะคะก็ขอให้น้องได้ไปต่อแล้วกันนะลูกนะสู้ๆค่ะ
โกโก้
ก็อยากถามน้องว่าทำไมน้องถึงเลือกเพลงนี้คะ
ก็ตัวเองเป็นคนอีสานอยู่แล้วครับแล้วก็คิดว่าเพลงนี้แบบน่าจะเต้นได้มันครับ
เลือกถูกมากค่ะพี่ชอบมากเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวให้แอรอนฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านติดต่องานได้ที่ไหนอย่างไรเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ครับอยากจะให้น้องไอรอนไปออกงานไปออกโชว์น้องไอรอนไม่มี rate ค่าตัวขั้นต่ำครับน้องไอรอนไปได้ทุกที่ทุกจังหวัดครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรของคุณแม่น้องไอรอนนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปดครับ
Facebook ลูก Facebook
เอ เอ อาร์ โอ เอ็น เว้นวรรค ดับเบิลยู โอ เอ็น จี เอ อี เค ครับ
อ่า